เชื่อใจได้
เชื่อไม่ได้
ว่าพี่ไม่ทิ้งน้องแน่นอนว่าพี่ไม่เคยลอกบังอ่อน ให้ต้องมีน้ำตา ก็มีแต่น้องนั่นแหละ ไม่เคยไว้ใจพี่เลย
แต่น้องก็รักจังรัก สักวันพี่เห็นเอง
มีและแค่ใจดวงหนึ่งให้เธอคนเดียวเท่านี้
สัญญาจากใจจะไม่ไปไหนแน่นอน
เป็นคำวอนจากใจจากคนที่รักบังอ่อน
จะไม่ท้อท้อท้อ
จะไม่ทิ้งทิ้งทิ้ง
ให้เธอรู้
จะรักและแค่แม่ชมยงหัวใจพี่ฟันธงเชื่อได้เลย
จะไม่ทำให้พี่ต้องผิดหวังไม่ต้องเจ็บต้องช้ำต้องเสียน้ำตา
จะดูแลและเธอเป็นอย่างดีสำหรับเธอคนนี้คนที่มีค่า
จะใส่ใจและดูแลรักษาไปจนแก่ชรา ถ้าเราเป็นแฟนกัน
เชื่อใจได้
เชื่อได้เหรอ
ว่าพี่ไม่ทิ้งน้องแน่นอน
ว่าพี่ไม่เคยลุกบัง ให้ต้องมี
บาบา
น้ำตา
ก็มีแต่น้องนั่นแหละ
ตัวแรก
ไม่เคยไว้ใจพี่เลย
แต่น้องก็รักจังรั
จริงหรือเปล่า
ก สักวันพี่เห็นเอง
มีและแค่ใจดวงเดียวให้เธอคนเดียวเท่านี้
สัญญาจากใจจะไม่ไปไหนแน่นอน
เป็นคำวอนจากใจจากคนที่รักบังอ่อน
จะไม่ท้อท้อท้อจะไม่
จะไม่ทิ้งทิ้งทิ้ง ให้ต้อง รู้ไว้เลย จะรักและแค่แม่ชมยงหัวใจพี่ฟันธงเชื่อได้เลย
จะไม่ทำให้พี่ต้องผิดหวังให้ต้องเจ็บต้องช้ำต้องเสียน้ำตา
จะดูแลและเธอเป็นอย่างดีสำหรับเธอคนนี้คนที่มีค่า
จะใส่และดูแลรักษาไปจนแก่ชรา ถ้าเราเป็นแฟนกัน
ถ้าเราเป็นแฟน กัน
ถ้าเรามารักกัน